สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome ถ้าเกิดว่าพูดถึงต้นไม้ที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ทุกคนน่าจะเดาออกว่าคือต้นอะไรนะ นั่นก็คือต้นนี้เลยค่ะทุกคนก้านส้มนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เราเนี่ยจะมาทำการเปลี่ยนกระถางให้กับก้านส้มของเรานะคะ ทุกคนดูรากที่มันออกมาจากกระถางค่ะ นี่เห็นไหมเยอะมากๆเลยนี่ แล้วก็แบบแทงออกมาตามด้านล่างอย่างนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม นี่ เราอะตั้งใจจะมาเปลี่ยนกระถางให้กับก้านส้มต้นนี้นะคะ ซึ่งต้นนี้เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนกระถางมาแล้วทั้งหมดประมาณสัก3รอบนะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนรอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบที่4แล้วนะ ก็คือขยายกระถางมาเรื่อยๆนะคะ จากต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็กลายเป็นต้นใหญ่ใหญ่ๆเรื่อยๆนะคะ และแน่นอนค่ะทุกคน เราก็เลยไปซื้อกระถางใบใหม่มาค่ะ นี่ จึง นี่นะคะ คืออันนี้เนี่ยจะเป็นแบบที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า AirPod นะคะทุกคน เป็นกระถางที่มีรูระบายแบบรอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ามันมีลักษณะยังไงบ้างนะ คือเดิมทีอ่ะจะเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยตอนแรกก่อนที่จะประกอบอ่ะมันจะมีเป็นแบบนี้นะ แล้วทีนี้เราก็ต้องเอามา ใส่แบบนี้ทุกคน ก็คือเอามาแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้จะเป็นในส่วนของฐานรองเนาะ ประกอบเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะก็ไปเอาตัวล็อกอันเนี้ยมาล็อก เนี่ยไขเข้าไปนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้ค่ะทุกคน ทีนี้เราอยากจะเล่าเรื่องของกระถางอันนี้ให้ทุกคนฟังนิดนึงนะคะ จากที่เราอ่ะได้แบบใช้มาเป็นระยะเวลาแบบหลายเดือนแล้วนะ เราก็พบว่าต้นไม้อ่ะมันโตค่อนข้างแบบเร็วมากค่ะทุกคน แล้วก็รากเนี่ยมันจะเดินทางออกมาแบบตามรูต่างๆของกระถางอันเนี้ยนะคะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็คือรากมันแทงออกมานะคะ ด้วยความที่เขาอ่ะมีรูระบายรอบๆอ่ะทุกคนมันทำให้น้ำอ่ะไม่ขังแฉะนะ แล้วก็อากาศอ่ะก็คือสามารถเข้าไปได้นะคะทำให้แบบระบบรากอ่ะเขาเดินดีมากนะ คือเราอ่ะแบบรู้สึกแบบ สุดยอดกับกระถางใบนี้มากนะคะ นี่มันก็มีแบบรากออกมาเยอะแยะเลยเห็นปะ เราจะมาเริ่มแนะนำอุปกรณ์นะคะ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เราเนี่ยจะใช้ในวันนี้นะคะทุกคน สิ่งแรกที่เราจะมาแนะนำก็คือนี่ค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้ทำการแช่ไว้แล้วสักระยะหนึ่งนะคะทุกคน มะพร้าวอันนี้นะคะจะมีเป็นมะพร้าวชิ้นๆนะคะ แบบนี้นะ ประมาณ 95% นะคะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ เราก็ทำการแบบ คลุกๆรวมกันแล้วก็แช่ไว้นะคะ ทีนี้มะพร้าวสับเนี่ยเราแนะนำให้ทุกคนแช่น้ำเพื่อที่มันจะได้มีการแบบชะล้างสารต่างๆที่อยู่ในมะพร้าวเนี่ยออกไปนะคะ แล้วก็ข้อดีอันนึงก็คือจะทำให้มะพร้าวเนี่ยมันมีความแบบอุ้มน้ำนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีความสงสัยว่าแล้วเราเนี่ยไม่แช่ได้ไหม ก็คือเอาแบบแห้งๆเลยแล้วก็ไปปลูกนะคะ การทำแบบนั้นนะคะก็คือมันจะใช้เวลาในการแบบรดน้ำหลายครั้งมากนะคะ กว่ามะพร้าวเขาจะมีการแบบ ชุ่มชื้นขนาดนี้นะคะทุกคนก็แนะนำให้แช่น้ำดีกว่านะคะ ถัดมานะคะจะเป็นอันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้คือสตาร์เกิลจีนะคะ เราอ่ะจะใช้สตาร์เกิลจีกับต้นไม้ที่อยู่นอกบ้านนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีมดค่ะที่แบบชอบไต่มาตามก้นกระถางนะคะ และทีเนี้ยเราอ่ะก็ไม่รู้ใช่ไหม กลายเป็นว่ามดอ่ะมันไปแพร่กระจายอยู่ในนั้นอ่ะ แล้วทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยตายได้นะคะ โดยเฉพาะต้นก้านส้มอันนี้นะคะ เพราะว่ากระถางมันใหญ่ใช่ไหม ถ้าเกิดเราจะมาเปลี่ยนกระถางบ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยุ่งยากลำบากนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะใส่สตาร์เกิลจีนะคะ เอาไว้ในกระถางด้วยนะ ก็คือโรยๆไปเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ นี่เลย อันนี้คือ Osmo Coat นะคะ เป็นแบบปุ๋ยละลายช้าเนาะ ซึ่งทุกบ้านเนี่ยก็น่าจะมีอยู่แล้วนะคะ เราอะใช้ไปดูดีเนี่ย จากเต็มถุงนะ นี่คือเหลือแค่นี้แล้วนะคะ มันเป็นแบบปุ๋ยละลายช้านะ เวลาใช้ก็คือ ให้เอาแบบโรยไปในกระถางนะคะ แบบช่วงที่เราในการผสมวัสดุปลูกเนาะ ก็โรยๆเจ้าตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ ผสมไปในกระถางด้วย ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเขาแบบมีแร่ธาตุอยู่ในดินเนาะ ก็คือเหมาะมากๆนะคะ กับต้นไม้ใบของเราค่ะ
สำหรับกระถางรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีตัวล็อกแบบนี้มานะ ก็ให้เราเนี่ยไขออกแบบนี้นะคะ ซึ่งสะดวกมาก เวลาใช้นะคะ เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องคว่ำกระถางเพื่อนำต้นไม้ออกมานะคะ เมื่อแกะ ตัวล็อกอันนี้ออกแล้วเนี่ย กระถางก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่าก้านส้มของเราเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าต้นก้านส้มของเราเนี่ยมีรากเดินดีแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะย้ายลงกระถางใบใหม่ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังรากขาดนิดนึงนะคะ ให้ทำอย่างเบามือที่สุดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามะพร้าวที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ให้เต็มค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะนำเสามะพร้าวมาเพื่อให้ต้นไม้ไต่เสานะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ จะเห็นว่าก้านส้มของเรานะคะ มีสีส้มที่สวยนะ ซึ่งเราก็จะให้แสงนะคะ ตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงสายๆเลยค่ะ ก็ทำให้ก้านส้มของเรามีสีส้มสวยแล้วก็แข็งแรงแบบนี้นั่นเองค่ะ
จากที่เรานะคะได้ทำการเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่คือน้องก้านส้มของเรานะคะ ทีนี้เราจะมาเล่าวิธีการดูแลนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่า ถ้าสมมติทุกคนเปลี่ยนในช่วงเย็นนะคะต้นไม้เนี่ยมันจะมีการพักฟื้นช่วงดึกนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็สามารถแบบโดนแสงรำไรได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเปลี่ยนในช่วงแบบเช้าหรือว่าช่วงสายแบบเรานะคะ อันนี้นะคะให้เอาต้นไม้เนี่ยไว้ในที่ร่มๆก่อนนะ อย่าเพิ่งเอาไปเจอแสงเนาะ เพราะว่ามันจะมีแบบต้นไม้เขาจะได้มีการแบบปรับตัวก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปโดนแสงทันทีเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นไม้มีอาการเฉาได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของกระถางเนาะ เวลาที่เรามีการเปลี่ยนวัสดุปลูกเนี่ยกระถางมันจะมีการแบบเลอะใช่ไหมคะทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะรดน้ำได้เลยนะในช่วงที่เปลี่ยนกระถางเสร็จนะคะ ก็เป็นการแบบล้างกระถางไปในตัวเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการเปลี่ยนกระถางก้านส้มนะคะ ต้นไม้ที่เราเนี่ยชอบมากที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะที่แบบเริ่มเลี้ยงก้านส้มเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ เลี้ยงแบบเนื้อเยื่อนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบไซส์เล็กไซส์กลางนะคะ ก็ใจเย็นกับเขานิดนึงนะคะ ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก็ใช้เวลานานนะคะ ต้นนี้ก็เกือบแบบครึ่งปี หรือว่าเกือบปีได้แล้วนะคะ ก็มีอายุที่แบบเยอะแล้วนะ แล้วก็ให้เขาเจอแสงบ้างนะคะ ก้านของเขาเนี่ยก็จะได้ส้มสวยแบบของเรานั่นเองค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย